Select.
รถซิ่งวิทยาวันนี้จะพาไปดูการแก้ปัญหา turbo lag ด้วยระบบ anti-lag แต่เพื่อความเข้าใจที่มากขึ้น เรามาดูการทำงานของคันเร่งกันก่อนครับ ในรถเบนซินเวลาเราเหยียบคันเร่ง มันจะไปเปิดลิ้นปีกผีเสื้อครับ ลิ้นปีกผีเสื้อหรือลิ้นคันเร่งจะเป็นแผ่นแบบนี้ครับ ตอนมันปิดมันจะขวางท่อไอดีเอาไว้ทำให้เครื่องดูดอากาศได้น้อย คือเวลาเราไม่ได้เหยียบคันเร่ง เครื่องจะทำงานที่รอบเดินเบา เพราะมันดูดอากาศได้น้อยทำให้มันหมุนได้เร็วแค่นั้นครับ แต่พอเราเหยียบคันเร่ง ลิ้นก็จะเปิดทำให้เครื่องดูดอากาศได้เยอะ กล่อง อี ซี ยู รู้ว่าอากาศเยอะ ก็จะสั่งให้ฉีดน้ำมันเยอะ เครื่องก็จะเร่งขึ้น กลับมาที่เรื่องเทอร์โบ พอเหยียบคันเร่งเยอะ ก็จะมีอากาศเข้าเครื่องเยอะ และก็จะทำให้มีไอเสียออกมาเยอะ ไอเสียเยอะก็จะทำให้เทอร์โบอัดอากาศได้เยอะ แล้วก็ยิ่งมีไอเสียเยอะ จนกระทั่งเราถอนคันเร่ง ลิ้นปีกผีเสื้อก็จะปิด ทำให้อากาศไหลเข้าเครื่องได้น้อย พออากาศไหลเข้าเครื่องน้อยก็จะมีไอเสียน้อย ซึ่งมันก็น้อยเกินไปที่จะหมุนให้เทอร์โบอัดอากาศได้ พอเราเหยียบคันเร่งต่อ ต้องเริ่มทุกอย่างใหม่หมด คือต้องรอสักพักถึงจะมีไอเสียมากพอที่จะหมุนเทอร์โบ แล้วก็ยังต้องรอให้เทอร์โบหมุนเร็วพอจะอัดอากาศ นี่คือที่มาของอาการ turbo lag ครับ รู้การทำงานของคันเร่ง และสาเหตุที่ทำให้ turbo lag แล้ว ไปดูระบบ anti-lag กัน วิธีการแก้ปัญหา turbo lag ก็ทำได้ง่ายๆ ก็แค่อย่าถอนคันเร่ง
ถอนถอนถอนทำไมยังต้องถอน
ลิ้นคันเร่งก็จะไม่ปิด อากาศก็จะเข้าเครื่องตลอด ก็จะมีไอเสียไปหมุนเทอร์โบตลอดแล้วครับ แต่ติดปัญหานิดหน่อยคือ แล้วเราจะหยุดรถยังไงล่ะ นั่นแหละครับ เราจึงต้องใช้ระบบ anti-lag เข้ามาช่วย การทำงานคือ รถที่ใช้คันเร่งไฟฟ้า ลิ้นคันเร่งจะควบคุมด้วยกล่อง อี ซี ยู คือเวลาที่เหยียบคันเร่ง มันจะไม่มีสายไปดึงลิ้นคันเร่ง แต่จะไปสั่งให้ อี ซี ยู เปิดลิ้นคันเร่งแทน ข้อได้เปรียบของคันเร่งไฟฟ้าคือ อี ซี ยู สามารถเลือกที่จะไม่ทำตามเท้าเราก็ได้
Let it be, let it be, let it be.
เช่นถ้าอยู่ดีๆ เรากระทืบคันเร่ง แล้ว อี ซี ยู คิดว่าอ่ะอ่ะอ่ะแบบนี้ไม่ดีนะ ทำแบบนี้มันอันตราย อี ซี ยู ก็จะเลือกที่จะค่อยๆเร่งแทนก็ได้ กลับมาที่ระบบ Anti-lag เวลาเราถอนเท้าออกจากคันเร่ง แทนที่ อี ซี ยู จะสั่งให้ลิ้นคันเร่งปิด มันก็จะเปิดลิ้นคันเร่งค้างไว้ระดับหนึ่ง ทำให้มีอากาศไหลเข้าเครื่อง แล้วก็ฉีดน้ำมันและจุดระเบิด เพื่อให้มีไอเสียไปหมุนเทอร์โบ สิ่งที่ต่างจากเวลาเราเหยียบคันเร่งคือ อี ซี ยู จะสั่งให้จุดระเบิดช้ากว่าปกติครับ คือจุดระเบิดตอนที่ลูกสูบขยับลงแล้วทำให้แรงระเบิดส่วนใหญ่ไม่ได้ไปดันลูกสูบ แต่จะออกไปทางท่อไอเสียเพื่อไปหมุนเทอร์โบแทน เทอร์โบจึงสามารถสร้าง boost ตอนที่ถอนคันเร่งได้ครับ การที่รถจุดระเบิดช้าเพื่อให้แรงระเบิดเกิดในท่อไอเสียแบบนี้ทำให้ไฟออกท่อตลอดเวลาที่ถอนคันเร่ง พร้อมกับเสียงยังกับปืนกลแบบนี้ ปัญหาของระบบ anti-lag แบบนี้คือ เวลาถอนคันเร่งมันจะไม่ช้าลง เพราะตอนถอนคันเร่งยังมีอากาศไหลผ่านเครื่อง และมีการจุดระเบิดอยู่ เลยมีแรงผลักรถไปข้างหน้าอยู่นิดหน่อย จึงมีการเพิ่มชิ้นส่วนเข้ามาแก้ปัญหาตรงนี้คือ bypass valve การทำงานของมันก็ตามชื่อเลยครับ คือมันจะเป็นวาล์วที่ต่อระหว่างท่อ ไอ ดี ก่อนลิ้นคันเร่ง และท่อไอเสียก่อนเทอร์โบ เวลาถอนคันเร่ง ลิ้นคันเร่งจะปิดเกือบสุด และ อี ซี ยู จะสั่งให้ bypass valve เปิด ทำให้อากาศไหลจากท่อ ไอ ดี ไปยังท่อไอเสียโดยไม่ผ่านเครื่องเลยครับ แล้วฉีดน้ำมันเยอะกว่าปกติ แต่จุดระเบิดช้ากว่าปกติ ทำให้น้ำมันที่เหลือในท่อไอเสียระเบิดเมื่อเจอกับอากาศที่มาจาก bypass valve ทำให้แรงระเบิดเกิดในท่อไอเสียและไปหมุนเทอร์โบ ระบบนี้ผลที่ได้ก็เหมือนกันครับ คือเทอร์โบหมุนตลอดเวลาและไฟออกท่อรัวๆ อีกระบบที่ล้ำมากๆ คือการทำห้องเผาไหม้อีกอันเอาไว้ในท่อไอเสียคือ Rocket Anti-Lag ระบบนี้จะเหมือนกับ Bypass Valve แต่จะมีอีกชิ้นส่วน Combustor เพิ่มเข้าไปในท่อไอเสียก่อนเทอร์โบ การทำงานจะคล้ายๆเครื่องเจ็ตครับ คืออากาศที่ถูกอัดจากเทอร์โบจะไหลผ่าน Bypass Valve มาผสมกับน้ำมันที่เหลือในไอเสียข้างในชิ้นส่วน Combustor แล้วก็จะติดไฟกลายเป็นไอพ่นไปหมุนเทอร์โบ เทอร์โบก็จะอัดอากาศเพิ่มทำให้ไอพ่นแรงขึ้น คือพอท่อไอเสียร้อนพอที่มันจะทำงานได้ มันก็จะกลายเป็นเครื่องเจ็ตส่วนตัวสำหรับเทอร์โบไปเลยครับ แบบนี้ boost ติดตลอดแน่นอน ระบบนี้ไม่มีไฟออกท่อรัวๆ แต่จะมีเสียงเหมือนเครื่องเจ็ตเบาๆแบบนี้ครับหลังการติดตั้งระบบ Rocket Anti-Lag แล้ว ในห้องเครื่องจะมีหน้าตาแบบนี้ครับ คือเป็นกระสวยแบบนี้อยู่ที่เครื่องเลย สมกับชื่อจริงๆครับ จากที่เราหาข้อมูลระบบ Rocket Anti-Lag มีการจดลิขสิทธิ์ไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง ซึ่งเราหาไม่เจอว่าอยู่ในเครื่องอะไร คิดว่าเป็นเครื่องดีเซลสำหรับรถไฟ ที่พอมีข้อมูลคือ ProDrive นำมาพัฒนาในรถแข่ง Subaru Impreza ดับเบิลยู อาร์ ซี ในปี สองพันหก ผลที่ได้คือสามารถสร้างบูสต์ สามจุดห้า บาร์ตั้งแต่ออกตัวเลยครับ ดูจากคลิปนี้จะได้ยินเสียงเทอร์โบเริ่มอัดอากาศ ก่อนจะออกตัวซะอีกครับ นอกจาก ProDrive ก็มีหลายๆคนพัฒนาระบบนี้ต่อ ซึ่งก็จะมีรายละเอียดแตกต่างกันออกไป เช่น The Big Bad Wolf เอส สองพัน ของโรเบิร์ตทอน คันนี้ครับ แล้วก็ช่อง Duso Design ครับ ระบบนี้ยังไม่ได้นิยมใช้เท่า Anti-Lag สอง แบบแรก ส่วนใหญ่ที่เราหาข้อมูล เขาจะมีปัญหาเรื่องการทำให้ combustor ทำงานได้เสถียรครับ การทำไฟออกท่อ แรงดันและความร้อนในท่อไอเสียเยอะ และเทอร์โบทำงานตลอดเวลา มันโหดร้ายทารุณเครื่องและเทอร์โบมากๆครับ ในตอนหน้าเราจะมาพูดถึงเทคนิคการลด turbo lag สำหรับรถบานๆซึ่งเน้นอายุการใช้งานมากกว่าความแรง เอาล่ะ จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดี